สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Anime Planet นะฮะวันนี้ต้องบอกว่าเฮ้ยเราขอฉีกอีกรอบหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาเราแบบแนะนำอนิเมะหรือว่าการ์ตูนฝั่งญี่ปุ่นเป็นหลักแต่วันนี้นะฮะต้องบอกว่าเฮ้ยฝั่งเกาหลีนี่มีเรื่องหนึ่งโผล่มาผมพอรู้มาว่า
ครับ ครับ
การ์ตูนเรื่องนี้เฮ้ยดังนะ กับเรื่องนี้เลยครับ
อ่า
My S Class Hunter นั่นเองนะฮะเป็นฉบับแบบเว็บตูน
อ่า
ไถอ่านเอานะฮะนอนอยู่ปิด
แนวตั้ง นักดูแนวตั้ง
เออปิดไฟนอนไถไป My S Class Hunter นะฮะเป็นการ์ตูนอ่ะเกาหลีครับก็คืออ่ะที่ประเทศเกาหลีใต้
ครับผม
เออนะครับต้องระบุว่าเกาหลีใต้นะ
เออ
<laughs> นะฮะก็อ่ะอยู่ดีๆมันมีสิ่งหนึ่งโผล่ขึ้นมา
สิ่งหนึ่งโผล่ขึ้นมาในชื่อเดียวกัน
อืม อ่า
ก็คือเกตนั่นเองนะครับ
gate หรือว่าประตูลักษณะก็จะเป็น feel เหมือนแบบประตูมิติใดๆ
อืม
เออนะครับผมแล้วก็อาจจะว่าถึงตัวเอกคนหนึ่งนะฮะก็คือฮันยูจิน
ครอบครัวตัวเอกได้ไหม
เออก็ได้เป็นพี่น้องคู่หนึ่งที่เป็นพี่น้องอ่าตัวหลักละกันในเรื่องนะฮะก็คือคนพี่เนี่ยจะชื่อฮันยูจิน
ครับ อ่า
ส่วนคนน้องจะชื่อฮันยูฮยอน ซึ่งไอ้ gate เนี่ยอ่ะมันตามสูตร
อืม
อยู่ดีๆ gate แตกปึ้ง
เบรกเกตนะ
เออ gate break หรืออะไรก็ตามนะครับผมเอาเป็นว่ามี
ครับผม
monster หลุดออกมาข้างในเนี่ยมันคือ dungeon
ครับ
อ่ะนะฮะแล้วก็มี monster หลุดออกมาทำร้ายผู้คน
อ่า
ที่ใช้ชีวิตกันอยู่ในเมือง
ครับ
พอยหลักของเรื่องที่มันเป็นการเปิดมาเนี่ยมันว่าด้วยเรื่องของ hunter
ครับ
เออนะครับก็มันจะมาเป็นปรากฏการณ์ที่มาพร้อมกับไอ gate เนี่ยแหละ
ก็คือเมื่อเกตมี
อืม
monster หลุดออกมา
อืม
แล้วทันใดนั้นเองมันประจวบเหมาะกับว่ามนุษย์บางคนได้รับเลือกให้มีพลังพิเศษ
อ่า
อ่าแล้ว
มีแบบการปลุกพลังขึ้นมา
ใช่
อืม
และมีบางคนที่ไม่มีพลังพิเศษ แต่ก็ไปหาปลุกพลัง ซึ่งก็คือตัวเอกของเรานั่นเองฮะ ฮันยูจินที่มีเกตเปิดมาแล้วตัวเองไม่ได้รับการปลุกพลังก็แล้วกัน
ต้อง อ่าใช่แต่ในขณะเดียวกัน
ครับ
น้องชายเขาฮันฮยอน
อืม
โอ้โหนี่มามาเป็นสูตรแบบเรื่องเขาเรียกอะไรดราม่านิดๆเนาะ
อ่าดราม่านิด
ตัวตัวพี่ชายเนี่ยเป็นคนตักต่อยไม่มีพลัง
ๆอ่า
แต่ตัวน้องชายเขาเนี่ยกลับเป็นคนที่ได้รับการปลุกพลังในขั้นที่แบบว่าโคตรจะสุดยอด
ระดับ S ครับ
เออ ใช่ฮะน้องชายเขาฮันฮยอนนะฮะได้รับการปลุกพลังเป็น
อืม
hunter และระดับ S ถ้าเทียบแบบสเกลพลังอ่ะถ้าระดับ S นี่คือมันอยู่ในขั้นที่แบบมันมันปล่อยพลังได้เหาะเหินเดินอากาศได้อ่ะ
ปล่อยพลัง เสกแบบต่อสู้แบบปุ๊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 บอย่างนี้เลยอ่ะอ่า
เอออะไรอย่างนั้นยอดมนุษย์ไปแล้วเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไปแล้วระดับนั้นเลย
ซึ่งต้องบอกว่าตัวน้องชายเขาเนี่ยมีพลัง hunter เบอร์หนึ่ง
ของเกาหลีอ่ะ
อ่า
เออเก่งสุดในประเทศอ่ะเออแล้วก็ตั้งกิลด์ขึ้นมาอะไรขึ้นมาแบบโอ้โห ดูเป็นระบบระเบียบซึ่ง hunter เขาก็ทำงานเป็นระบบนะเหมือนอาชีพหนึ่งเข้าไปใน
ครับ
dungeon เพื่อเก็บแร่เก็บอะไรมาขายทำนงทำเงินกันนะฮะหลายๆคนเนี่ยกลายเป็นแบบเฮ้ย
มหาเศรษฐี
เริ่มมีอ่าเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีฐานะขึ้นมาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะก็เป็น
อืม แล้วก็ยึดยึดเป็นอาชีพหลักอาชีพหนึ่งเลยนะครับ
ถูกต้องเออระบบเศรษฐกิจอะไรแบบนี้แต่แน่นอนคนที่อยู่ในระดับ S อย่างน้องชายอย่างฮันฮยอนนี่กลายเป็นแบบหนึ่งในฮีโร่ผู้คนให้การยกย่องสรรเสริญแต่ในขณะเดียวกันตัวพี่ชายไปขอปลุกพลัง
อืม
feel เหมือนเข้าไปติดต่อขอทำการปลุกพลังด้วยการอ้าง
อืม
หรือว่าเคลมว่าเฮ้ยเขาเป็นพี่ชายของ Hunter S Class คนนี้ที่ชื่อว่าฮันฮยอนปลุกพลังมาแบบเอ้ากลายเป็น
อ่า
rank ระดับ F คือต่ำแบบต่ำเลยอ่ะเหนือกว่าคนทั่วไปน้อยเดียว
มาพร้อมกับพลังติดตัวผู้อุปถัมภ์
อ่าซึ่งเป็นแบบ skill สาย
อ่า
sup
ได้แค่เสริมพลังแล้วก็เข้าไปเอ่อขุดแร่กับเอ่อใช้แรงกายในการขุดแร่มาก
เออ อ่าใช้แรงกาย เออกับ pickaxe ขุดไปขุด
มา ใช้ขุดแร่มากกว่าฆ่า monster เพื่อเอาผลึกมานะครับ
เออ อืมเออนะครับแต่แน่นอนว่าแบบเฮ้ยไอการบาดเจ็บหรืออะไรก็ตามกับจำนวนเงินที่ต้องใช้อ่ะมันก็ต้องทำให้เขาต้องเข้า
อืม
dungeon ไป
อ่า
เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะการปลุกพลังมันนั่นน่ะมันทำให้เขาเป็นหนี้สินอีก
คือช่วงแรกมันค่อนข้างดึงดราม่าเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบหาที่ปลุกพลังโดนหลอกเงินโดนปลุกพลังเก๊จนกระทั่งปลุกพลังขึ้นมาจริงๆก็ดันระดับกากอีก
อืม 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 อืม
จนสังคมมองว่าเป็นพี่ชายที่เกาะน้องชายก็มีตัวน้องชายก็พยายามบังคับให้พี่ชายอยู่นิ่งๆเนี่ยนะ
อืม อืม
ทั้งๆที่ตอนเป็นมนุษย์ปกติอะ
เออ อืม
ตัวพี่คือเสียสละให้น้องทั้งหมดนะ
นะครับแต่ว่ามันมีปมอยู่ตรงนี้ครับ
อ่า
ทุกครั้งที่ Hunter Rank F คนนี้อย่างฮันยูจิน
ครับ
เข้าไปใน dungeon แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่อ่ะพูดง่ายๆโศกนาฏกรรม
คือในเหล่า hunter จะขนานนามเขาว่าตัวซวยนะคือไม่ว่าเขาจะเข้าไปกี่เกตนะฮะทุกครั้งต้องจบลงที่คนอื่นตายหมดแล้วเหลือเขารอดคนเดียวครับ
อืม เละ ใช่แล้วเขาจะเป็นคนเดียวที่รอดมาเสมอ
มันจะมีสัมพันธ์กับ skill ติดตัวของเขาเลยนะ
อืม
คือผู้อุปถัมภ์
อืม
นะต้องลองไปอ่านดูว่าทำไมอันเนี้ยมันสำคัญยังไงกับ skill นี้กับเหตุการณ์เหล่านี้ผมผมมองว่า skill อันเนี้ยเป็น core หลักของเรื่องเลยนะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของความสนุกทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้น
พูดกันตรงๆใครที่อ่าน
ฮะ
Solo Leveling มาอ่าพูดชื่อเรื่องเลยนะว่าเหมือนอะไร
ครับ อ่ะเอามา
อ่านะฮะหรือว่าอีกเรื่องหนึ่งอ่านชะตาวันสิ้นโลก
อ่ะมีอีกไหม
เออ สองเรื่องนี้ถ้าหากคุณแบบ
อ่ะสองเรื่องนี้ก็พอแล้วนะ
อ่ะถ้าหากคุณคิดว่าแบบเฮ้ยสองเรื่องนี้เจ๋ง
อืม
ผมไม่อยากให้พวกคุณพลาดเรื่องนี้
ผมดูเรื่องเนี้ยผมอยากให้มันเป็นเส้นเรื่องเดียวกันจริง
อยู่เหมือนจักรวาลเดียวกัน
ๆมันน่าจะสนุกนะ
อ๋อ
เออถ้ามันเป็นเส้นเรื่องเดียวกันผมว่ามันมันน่าจะซัดกันมันนะเฮ้ย เผลอ spoil หรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เราเปิดมาว่าพระเอกกากและน้องชายเทพไม่ใช่เหรอ เฮ้ย แล้วทำไมมันจะไปสู้สูสีกับอีกเรื่องหนึ่งได้ยังไง
อ๋อ อ่ะก็ setup มันอาจจะเหมือนกันแต่ว่าวิธีการได้มาซึ่งพลังกับวิธีการดำเนินเรื่องของเรื่องเนี้ย
ครับ
ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างพอสมควรนะเออ
แตกต่างเยอะ
คุณอ่านไปประมาณ สี่ห้า ตอนอ่ะมันเป็นแค่การเปิดหัวเองนะอ่า
ผมอ่านไปตอนที่ห้ากำหมัดต่อยโต๊ะเลยครับ
<laughs> เออ
และอีกอย่างหนึ่ง
อืม
สาวๆ
ก็ไม่แปลก
อ่า เรื่องนี้เขามีคู่ชิปกันด้วยนะคุณ
เรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้ผมไม่แปลกใจเลยถ้ามันจะได้รับความนิยมในหมู่สาวๆด้วย
โอ้โห เฮ้ย คือตอนแรกเราก็ไม่คิดนะ
<laughs> อ่า
พอเราดูไปสักถึงตอนห้า เอ๊ะ มันมีกลิ่นของเรือชิปพี่น้องกันอยู่
อืม เออ ใช่
หน่อยๆ
เรื่องปกติอะเนาะ
เฮ้ย แต่แต่ถ้าคนอ่านนิยายมาแล้ว
เออ
ถามว่าดูอันนี้ได้ไหม ดูได้ คือคุณอาจจะหงุดหงิดนิดนึงในการขยายความของ
อืม
เอ่อ ในฉบับเว็บตูนนะฮะ แต่ก็อยากให้เข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้ทุกเรื่องแหละ
อืม
อ่าแต่ว่ามันถูกทดแทนมาด้วยลายเส้นกับเอฟเฟกต์ที่
อืม
ที่ผู้วาดเขาเติมเข้ามาเพื่อให้มันสนุกขึ้นนะครับ
อ่ะใช่แล้วแล้วเราเราอ่านในแอปไอ้ ไลน์ Webtoon เออนะฮะมันก็สะดวกเอาพูดตรงๆมันสะดวกสบายกว่าอ่านแบบเป็นรูปเล่ม
อืม อ่า แล้วเอฟเฟกต์ไม่แย่
เอออืม
เอฟเฟกต์คือเทียบเคียงเรื่องต้นๆเลยก็ว่าได้
ลายเส้นการวาดไม่แย่นะฮะใช้ได้เลย
คือบางบางทีคนเปิดมาภาพแรกอาจจะแบบลายเส้นคนวาดวาดมนุษย์ เอ๊ะ มัน มันไม่ดีเหมือนอย่างอีกเรื่องนึงที่
<laughs>
ที่เราเคยดู ผมมองว่าให้ดูไปก่อนตัวเอฟเฟกต์ในการต่อสู้อ่ะ
อืม
มันโอเคอยู่ มันใช้ได้อยู่
ใช่ นะครับผมแต่ทีนี้ต้องบอกว่าเฮ้ยเราอยากเล่าเยอะกว่านี้จังเลยอะ
คันปาก
<laughs> ขออนุญาต spoil อีกนิดนึงแล้วกันเรื่องของพลังของพระเอกอ่ะไอ้
อ่ะ
skill ผู้อุปถัมภ์ของพระเอกอ่ะอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกอ่ะมันกากอังอะไรขนาดนั้นเลยเออ
อืม มันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยในการลงดัน
อืม
แต่มันมีประโยชน์
ต่อตัวเขาเอง
เอ้ย เกือบละ เกือบสปอยละ
เอ อ มันคือการอันนี้อันแรกก่อนคือเขาสามารถที่จะโน้มน้าวคนอื่นได้
อ่า ต้องระบุตัวนะระบุคนที่เขาจะโน้มน้าวก่อน
เออ
แต่ skill นั้นจะแสดงผลก็ต่อเมื่อคนคนนั้น
เสียชีวิต
ใช่ครับ
เออพอคนนั้นอ่ะเสียชีวิตไปปุ๊บเขาจะได้
อืม
stat หรือพลังอะไรของคนที่เสียชีวิตไปอ่ะย้อนกลับเข้ามาให้เขาอ่ะใช้ได้ชั่วคราวอ่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าเพิ่มเป็นสองเท่า
คูณสองนะครับ
เออเช่นสมมุติง่ายๆอ่า
สมมุติชาโม่ปากหมา ชาโม่ตาย
อ้าวกูตายเหรอเนี่ย
ผมได้พลังของชาโม่มา
แม่งชิงเล่นก่อนเลยอ่าอ่ะสมมติผมเป็นผมเป็นพี่โน้ตเป็นพระเอกฮันยูจิน
เออ
rank F
อ่ะ
กากาผมเป็น hunter หนึ่ง rank D dog
อ่ะ
ผมตุเย่
ครับ
อ่าพี่โน้ตก็จะได้
คือ
skill ของผมไป
คือ skill เตือนมาแล้ว ผมได้รับ skill พิเศษ
อ่ะรู้เลยว่าคนนั้นไปแล้วตุเย่แล้ว
เรียบร้อยครับตัวเย่เรียบร้อย
อ่ะ แล้วเขาก็จะได้ skill หรือ buff เนี่ยแหละเอาใช้คำว่า buff แล้วกันจะได้ง่ายๆติดตัวมาหนึ่งชั่วโมงเป็นสองเท่า
อืม ครับ
เออนะครับผมซึ่งมันเลยเป็นสาเหตุฮะว่าทำไมเขาถึงสามารถรอดออกจาก dungeon ได้ทุกครั้ง
ครับ
ยิ่งถ้าหากเขาโน้มน้าวได้หลายคนเนี่ยเขาก็จะใช้ skill ได้หลายครั้งอะไรแบบนี้เป็นต้น
อืม ที่ที่ผมเคยเกริ่นไปตั้งแต่ต้นเรื่องว่า skill ติดตัวของพระเอกผู้อุปถัมภ์เนี่ย
อืม อืม
มันเป็น key หลักที่จะพลิกทุกอย่างของเรื่อง
อืม
มันดันมีบางเหตุการณ์นะฮะที่ทำให้ skill เนี่ยมาถูกอัปเกรดขึ้นมา
อืมใช่
แล้วเรื่องราวต่อไปนั่นแหละคือของจริงผมบอกเลย
อ่า ใช่นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่แปลกใจที่หลายๆคนเขาแบบยกให้เป็นเหมือนแบบอีกหนึ่งเรื่องขึ้นหิ้งของสายเว็บตูนอ่ะ
อ่า
เออ นะฮะ ที่แบบเฮ้ยต้องแนะนำให้อ่านแล้วผมอ่ะพวกเราก็ไปอ่านกันมาแล้วสำหรับเรื่อง My S-Class Hunters ก็ประมาณนี้นะฮะวันนี้ที่เราเอามาแนะนำกันไม่อยาก
อืม อุ้ยเรา spoil เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะแต่ว่าไม่ไม่ใช่ทั้งหมดแล้วกัน
อ่า
ลองไปอ่านดูแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมเรื่องนี้หลายๆคนก็ถึงอวยกันนะพูดตรงๆ
ครับ อืมอืมงานภาพดี
ไปลองพิสูจน์ด้วยตัวเอง
งานภาพดีไม่แย่ลองดูก่อนลองดู
ใช่ อ่ะแต่ถ้าหากเรื่องนี้คุณชอบ ผมมีมาแนะนำอีกสามเรื่อง
ไอ้ยา
ดีไม่แพ้กัน
มาสลับกันดูระหว่างรอ
เออมันสุดยอดใช่นะครับเผื่อแบบเฮ้ยไอเรื่องนี้รอตอนใหม่มาอ่านเรื่องเหล่านี้ก่อนดีกว่า
ครับ ยังไงบ้างครับ
เออในเว็บตูนนะฮะ เรื่องแรกครับ เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว
อืม
อ่านชะตาวันสิ้นโลก
<laughs> อืม
เรื่องนี้ไม่แนะนำไม่ได้
โอ้โห
ของจริง
อีกเรื่องที่ขึ้นหิ้งที่ห้ามพลาด
อืม ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องราวของแบบหนุ่มธรรมดาที่เขาอ่านนิยาย
อ่า ครับ
อยู่บนรถไฟแล้วกัน
รถไฟรถไฟ
อ่านนิยายอยู่ดีๆ
ครับ
เหตุการณ์ในนิยายฮะเกิดขึ้นจริง
อืม
แล้วเขาเป็นคนเดียวที่อ่านนิยายเรื่องนี้
ครับ
แบบต้นจนจบทะลุปลุกโปร่งเอาเป็นว่าเหมือนอ่านสามก๊กหลายรอบ
อ่า
เออเกิดแค่นี้พอนะฮะ จะได้รู้ว่าแบบเฮ้ย
น่าดูน่าดู
คนที่รู้ spoil ทุกอย่างแล้วเนี่ย แล้วเข้าไปต้องแบบเจอเหตุการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นในนิยายเนี่ย
อืม
มันจะเป็นยังไง
อ่า
อ่า นะฮะ
งานภาพเป็นไงพี่ชาโม
ใช้ได้ เจ๋งเลย
เจ๋งอืม
เจ๋งเลยเจ๋งเลยนะฮะ อ่านชะตาวันสิ้นโลกนะฮะ ย้ำอีกที อีกหนึ่งเรื่องครับ
ครับ
ผู้เล่นใหม่ Level Max ครับ อันนี้อาจจะใกล้ตัวพวกเราหน่อยเขาว่าด้วยเรื่องของสตรีมเมอร์ครับที่หลงใหลการเล่นเกม
อืม
อ่า ใช้เวลากว่า สิบเอ็ด ปีครับในการบรรลุขั้นบนสุดนะครับของหอคอยแห่งความทรหดนี
ครับผ่ม
เป็นซึ่งมันเป็นในเรื่องเขาจะเป็นเหมือนแบบเกมแฟนตาซีสมจริงหน่อย
อืม
อ่านะฮะหลายๆคนคงนึกภาพออกนะมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรแล้วนะครับผมก็พอบรรลุเป้าหมายนะฮะก็เลยแบบเฮ้ยอยากเลิกอยากวางมือแขวนเมาส์อะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าเฮ้ยตื่นขึ้นมาวันหนึ่งไอ้หอคอยที่เขาบรรลุไปแล้วอ่ะ
ครับ แขวนเมาส์ อืม
หอคอยแห่งความทรหดนั่นนะโผล่ขึ้นมาในชีวิตจริง
ครับ
มาอีกแล้วเจ๋งเหมือนกันอันนี้
เจ๋งเหมือนกันเจ๋งเหมือนกัน
เออนะฮะแนวพระเอกเทพอ่ะการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆใช้ได้เลยนะฮะกับเรื่องผู้เล่นใหม่ Level Max เออนะฮะอ่ะแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะฮะอันนี้
ครับ
Questism นะฮะเป็นเว็บตูนที่อยู่จักรวาลเดียวกับไอ้นี่ฮะ Lookism
อืม
นักสู้ทูเบอร์ นะฮะอะไรนี้เออแล้วก็ไอ้เรื่องชีวิตเวนเอ้ยจู่ๆหน้าต่างเคล็ดก็ปรากฏขึ้นมาด้วย
หนักสื่อทูเปอร์ ครับ
เออนะครับผมก็จะเล่าถึงคิมซูฮยอนนะฮะที่เป็นนักเรียนมัธยมปลายธรรมดานะครับแต่ว่าดันทำ quest ขอโทษแม่สำเร็จ
อืม
อืมสูงขึ้นสามเซน
เยี่ยม
เออนะครับผมแต่
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ยแต่
เรื่องนี้ผมไม่เคยดูนะ
คุณ
แต่น่าสนใจ
เออนะฮะเอาเป็นว่าการทำตาม quest ของคนนี้
อ่า
เกิดเรื่องราวมากมายที่โคตรน่าติดตาม
อ่า
ลองไปอ่านกันดูนี่ผมแนะนำ
อ่าอ่า เอาเอา
เออทุกเรื่องนี่เราคัดมาให้แล้วนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าเราใช้โอกาสจริงๆในการที่อ่าเราเราเปิดเรื่องใหม่มาไอ้
ครับ
My S Class Hunter เนี่ย
อ่า
เออเราแบบมันเป็นเรื่องที่เพิ่งมาเราอยากแนะนำให้รีบไปอ่านก่อน
ครับ
อ่าแต่อย่างที่บอกด้วยความที่มันเพิ่งมาจำนวนตอนมันก็ยังไม่เยอะเออเราก็เลย
ก็ต้องกำหมัดแบบพวกผมสองคน <laughs> ตอนต่อไป
ใช่นะฮะผมเราก็เลยเอาอีกสามเรื่องนี้ที่มันการันตีว่าใช้ได้
อืม
เจ๋งมาให้อ่านคั่นเวลาระหว่างรอ My S Class Hunter ออกตอนใหม่ไปด้วยเออนะครับใช้พื้นที่ตรงนี้แนะนำเป็นเว็บตูนทั้งคลิปไปเลย
ใช่ครับ อ่า
เออนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Anime Planet ของเรานะครับก่อนจากกัน
ครับผม
วันนี้มีกิจกรรมดีๆมาฝากด้วย
เฮ้ย
ของทางเว็บตูนเขานะฮะ ไลน์เว็บตูนนะฮะต้องบอกว่ามีอีเวนต์ครับอีเวนต์ชื่อว่าสนใจท้าชิงฉายายอดนักอ่านแฟนตาซีไหมไม่
อันนี้คือชื่อเรื่องใหม่หรือว่าอะไร
ชื่อชื่อชื่ออีเวนต์ชื่ออีเวนต์อ่ะเขาก็ตั้งให้มันเป็นแก๊ปหน่อยไง
อ๋อชื่อ เออเออเออ
เออนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทาง ไลน์ Webtoon นะครับแจกสิบห้าเหรียญทันที
เฮ้ย
เมื่ออ่านเรื่องที่กำหนดนะครับผมอ่าเรื่องไหนก็ได้ที่เขาอยู่ในแคมเปญนี้
ครับ
อ่านให้ได้แปดตอนนะครับผมอย่างเช่นไอ้ My S Class Hunter เนี่ยอยู่ในนั้นแน่นอนนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับเรื่อง
อืม
เก้าแสนเก้าหมื่น อดีตชาติช่วยฉันทีฮะต้องบอกว่าโดยกิจกรรมนี้นะฮะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบเอ็ดมีนาคมเท่านั้น
เออ โอ้โห
ไปอ่านให้ครบแปดตอน
กิจกรรมนานจัดเลยแปดตอนนี้อ่านครึ่งวันหมดแล้วนะ
เออ ครับได้สิบห้าเหรียญอ่านะครับแป๊บเดียวไม่ยากนะครับเอาจริงหลายๆคนอ่านเกินอยู่แล้ว
หลายอ่านเกิน
อ่านเกินอยู่แล้ว
อ่านเกินไปเยอะนะครับ
เออ นะครับผมก็และถ้าหากใครสนใจนะฮะก็สามารถไปอ่านต่อได้ทั้งในเว็บไซต์รวมไปถึงในแอปพลิเคชันนะครับ ไลน์ Webtoon นะฮะทีมงานแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วด้านล่างโหลดได้เลยครับทั้ง
ครับผม
iOS และ Android นั่นเองนะฮะโอเคก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะสำหรับเรื่องราวของเว็บตูนที่เราเอามาบอกกันในวันนี้แต่ว่าไอ้เรื่องใหม่อยากให้โฟกัสจริงๆ
อ่าอยากให้ดู
My S Class Hunter นี่
อ่าอย่าเพิ่งตั้งแง่มันมีความสนุกของมันอยู่ที่แตกต่างจากเรื่องสไตล์เดียวกัน
อ่า ใช่สำหรับ Anime Planet นะครับจะมาทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะถ้าไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแผงผังรายการหรือรายการพิเศษอะไรใดๆนะฮะยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับเราเอาหมดอนิเมะมังฮวาเว็บตูน
ครับผม อืม อ่า
หนังสือรูปเล่มออกใหม่เราอัปเดตทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับผม
หรือหรืออยากให้คุยเรื่องคอนเทนต์อันไหนตามใจพิมพ์มาได้เลยนะข้างล่างนะ
เออ นะครับผมแนะนำกันมาได้นะฮะเราไม่ปิดกั้นเลยแต่วันนี้เอาฝั่งเว็บตูนไปก่อน
อืม
เด็ดเลยนะทุกเรื่องวันนี้ที่คัดมาให้วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม